ปลูกแล้วโอ้
อันนี้เขาสั่งออเดอร์นี่ออเดอร์ข้ามวันข้ามคืนคือ
คนนั้นก็จองคนนี้ก็จอง
สั่งญาติพี่น้องบอกแล้วว่าทางอารมณ์ทางเฟซบอกเดี๋ยวละ
ไม่ครับตอนนี้ไอ้คนในบ้านเนี่ยเขาหู้แล้วครับแล้วก็มีพ่อค้ามาเขาจะสั่งพ่อค้าที่เพิ่นไปขายน้ำตลาดนัด
อ๋อ
เพิ่นจะสั่งจองไว้เลย
อ๋อ อือฮึ
ถ้าเก็บเงินการมือใดหันโทรบอกเพิ่นเพิ่นจะมารับเอาหน้าสวน
โอ
ทุกวันใน้การเกษตรมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับว่าต้องใส่รถใส่ซาเล้งไปขายคู่มือนี่พอจะมีเยอะ
อืมอืม อืมอืม
มีผลผลิตเขามารับถึงหน้าสวนเลย
ก็เพิ่นสรุปเลยค่ะยอดยอดละหนึ่งบาท
ขายง่าย ครับผมถ้าเป็นยอด
โลละสิบบาทถ้าซื้อนะ
ถ้าเป็นกิโลโลละสิบบาท
หัวหัว
ฮะโล
หัว
โลละสิบบาทหัวเออ
ขายหัว
ขายหัวขายหัวโลละสิบบาท
โลละสิบบาท
ไปขายยอดโลละสิบบาทมันก็บ่แม่นแล้วเนาะ
ยอดยอดยอดละบาทเขาบอกยอดละบาท
ยอดยอดยอดหนึ่งบาท
ยอดหนึ่งบาท
ก็น่าจะนั่นอยู่เพราะว่าเขาสั่งมา ประมาณหกเจ็ดร้อยยอดแหละครับแต่ผมยังไม่ได้เก็บ
อือหือ
อืม
เขาก็สั่งบางคนเออเอาหมดทั้งสี่สายพันธุ์เด้อสายพันธุ์ละร้อยก็เอาไปทดลองก็โอเค
อืม
เพราะว่าแถวนึงแถวนึงเนี่ยผมนับเบิ่งประมาณเก้าสิบผมปลูกเนี่ย เก้าสิบเก้าสิบเงานะเออก็ประมาณเก้าสิบ
อืมเก้าสิบหนุ่ม
อืม
ยอดก็ได้อยู่สี่แถวก็ แล้วแต่คุณ
อืม
สี่แถวก็ได้อยู่ก็ได้อยู่สี่ร้อยยอดนะอ้าว
อืมอืม
ที่ผม
ลงทุนซื้อยอดตอนแรกหันหมดจักพัน
ตอนตอนแรกหมดไป สองพันครับยอดละห้าร้อย
อ๋อโอ
พันละห้าร้อยยอดมีอยู่สี่สายพันธุ์
้ เออเออ
<laughs> ก็เลยเป็นเงินสองพันทดลองเบิ่งครับ หวานอินโดเอ้ยอันนั้นอินโดอ่ะ
อืมมาค่ะมาติดต่อสวนมันเพิ่นเด้อ ชมสวนมัน อะไรนะมันด้วย มันเทศเนาะ
มัน มันเทศ หรือบ้านเฮาเอิ้นมันแก้ว
มันเทศสามสี่สายพันธุ์แต่ยุ่งจะได้กับเบิ้ล อันนี้ เป็นพันธุ์อะไรคะนี่
ตัวดอกนี่จะเป็นใน ส้มโมกินาวะ
โอ้เหมือนดอกไอ้ซากุระเลยเนาะ
อ่า
งามงามงามค่ะเบิ้งนี่
เป็น ส่วนใบเล่ๆนี่จะเป็นม่วง ม่วงโอกินาวะ
ผสมกันเลยบอกผสมกันเลยบอก
ครับแบ่งคนละครึ่งตัวนี้มันไม่พออืมสังเกตได้ใบ
โอ้สังเกตเลยเนาะ
ใบจะไม่เหมือนกัน
ดอกตัวนี้จะดอกทั้งแถวเหมือนดอกไม้ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ดอกเลยน่าจะเป็น น่าจะพร้อมขุดแล้วมั้งแต่ว่าผมรอสิ้นเดือนก่อน
เออ
จะขุดรวดเดียวเลย
บังคับก่อนเนาะบังคับเพิ่นก่อนเนาะ
บังคับ บังคับเอาความหวานก่อน
คือบังคับแบบไหนทำให้มันเหี่ยวไม่ต้องรดน้ำบ่
มันเหี่ยวมันเหี่ยวมาต้องรดน้ำ
โอ้
เหมือนกับว่าอาการมันเครือมันจะเหี่ยวเหี่ยวเฉาเฉา
อืมอืมอืม
แสดงว่ามันกำลังสะสมความหวานกำลังทำความหวาน
แล้วยอดมันเนี่ยก็สามารถขายให้เพื่อนได้เนาะยอดเท่าไหร่คะ
ขายได้ครับผมก็สั่งมายอดละหนึ่งบาท
อ่าใครสนใจก็
มารับได้รับหลายยอดส่งให้ฟรีครับเขตกุสุมาน
มารับถึง ถึงสวน ได้เลยนะคะแล้วก็ส่งเคอรี่ด้วย
ส่งเคอรี่ก็ส่งครับผม ผมก็สั่งมาเหมือนกันสั่งแต่ใจศรีสะเกษ
อ๋อ
ไล่คุณขออวยไล่คุณสดศรี
อืม เอาพูดใหม่พันเลยนะตัวนี้นะ
ศรีสะเกษ ตัวนี้จะเป็นม่วงโอกินาวา
ม่วง ม่วงโกว่า <laughs> เออ
ม่วงโอกินาวา ม่วงโอกินาวา
ยอดละหนึ่งบาทนะคะเอเวลาเขานึ่งหันมันเป็นสีหยัง
ครับผม อาจะเป็นสีม่วง
สีม่วงเลย
อ่าแต่เปลือกจะเปลือกก็เหมือนกับมันธรรมดาเราจะเป็นสีแดง
อ๋อ อ๋อ แต่ข้างในเนี่ยม่วงแบบม่วงจริงๆเนาะ
แต่ข้างในม่วงม่วงเข้มจะม่วงเข้มกว่า
อืมแล้วตัวดอกนั่นก็ม่วงเหมือนกันบ่
ตัวนั้นจะเป็นส้มครับส้มแต่ว่าเปลือกนอกก็จะเป็นสีม่วงธรรมดาคือแดงธรรมดาของเฮาล่ะ
สีส้ม แต่ข้างในน่ะเวลานึ่ง
แต่เวลานึ่งจะเป็นส้มสีส้มๆเหลืองๆอ่อนๆ
ตัวสีดอกเนี่ยเป็นสีส้มนะคะเป็นพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะไม่ใช่พันธุ์โบราณ บ้านเฮาสมัยนั้นมันไม่มีเด้อไม่มีแล้วเด้
ไม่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  <laughs> ไม่ได้ครับผม
อที่ว่ากินเป็นเส้นเป็นอย่างไม่มีแล้วนะคะ
ส่วนตัวนี้จะมีอยู่สองล็อกสามล็อกเนาะจะเป็นใน ผักกาดขาวคุริโคกานิ
อ๋อ
ตัวนี้อ่าจะเป็นหัวไชเท้าเลยสีขาวๆแต่เวลา
นึ่ง
นึ่งมาจะเป็นสี
เหลือง
เหลืองเหลืองเหลืองอ่อนๆ
โอ้
อืม
แบบเฮากินในกาละมุนในปากแล้วเนาะไม่มีเส้นไม่มีไส้เนาะ
ละมุนครับผมเพราะว่า พวกนี้จะเก็บของหวานได้ดีแต่
อือหือ
แต่ต้องรอให้ยอดเฉาก่อนครับ
ค่ะแล้วไอ้รสเดรสไส้หยังหยดหยดน้ำอย่างเดียว
ครับวิธีการลดผมจะใช้ระบบน้ำหยด และก็ผ่านการให้ปุ๋ยผ่านระบบเวนจูรี่
อืม
ใช้ไอ้ไดโว
อืม
ไดโวเป็นตัวดัน
ปลูกกี่งานกี่งานเนี่ยปลูกกี่งาน
เนาะน่าจะประมาณสองงานอย่างละสองงานเพราะว่าจะผสมกันทดลองครับทดลองตัวนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นพันธุ์ที่กำลังติดกระแสอยู่ตัวนี้จะเป็นซิลสวีท
สองงานทดลองก่อนเนาะปีหน้าจะเยอะกว่านี้ อืม
ตัวนี้จะเป็นซิลสวีทครับ ความหวานเนี่ยคือเบอร์หนึ่งตัวซิลสวีท
มันมันเป็นสีอะไรเวลานึ่งเนี่ย
นึ่งจะเป็นสีเหลืองแก่
เหลืองแก่เอยตัวนั้นก็สีเหลือง
เหลืองอ่อนเหลืองอ่อนมัน
แต่ข้างนอกสีขาว
ข้างนอกสีขาวตัวนี้พันธุ์ไอ้ตัวนี้จะเป็นข้างนอกสีแดงแต่ว่าข้างในจะเหลืองแก่
โอ้ย
ตัวนี้จะเป็นกำลังที่ฮิตติดกระแสใน
ในโลกออนไลน์
ในกลุ่มตอนนี้โลกออนไลน์ตอนนี้ครับซิลสวีท
โอ้ยอดละหนึ่งบาทเหมือนกัน
ยอดหนึ่งบาทครับ
ใครสนใจก็สามารถมาซื้อกับเพื่อนนะคะอยู่สวนเพื่อนเลยนะคะอยู่บ้านบ้านอะไรนะบ้านโคกสว่าง
ตัวนี้ มาได้ครับมา บางโคกสว่างครับ
แต่ทางเข้ามันเข้าแบบไหนเนาะ
ทางโคกสว่างหมู่สี่ผ่านวัดที่พักสงฆ์เลย
บอกเบอร์โทรผ่านนี่เลยได้ไหม
ได้ได้เลยครับผม
เบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าหนึ่งสามเจ็ดสองสองสามเจ็ดแปดครับ
อืม
สนใจก็มาเบิ่งมาส้มอยู่สวนได้ก่อนครับผม
สามารถแนะนำวิธีปลูกได้เนาะไม่บอกขี้ที่เนาะไอ้เนาะ
อ่า ได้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 โบโบโบครับผมมาเลย
ไม่ขี้ทีค่ะเพิ่นบอกว่าไม่ขี้ที
เป็นการ อ่า สร้างอาชีพสร้างรายได้เสริม
อืมอืม
ช่วงเว้นวันจากการเฮ็ดนาครับผม เป็นอาชีพเสริมได้ดี
หญ้าเยอะเขาต้องเอาออกอยู่บ่ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องครับนี่จะปลูกแบบระบบอะไรเขาเรียกว่า ชีวภาพแบบอินทรีย์ไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงส่วนการฉีดการฉีดไอ้ขี้หมูน้ำขี้หมูหมัก
โอ้ โอ
แล้วก็กระตุ้น้ด้วยปุ๋ยเกล็ด
โอ
แค่นั้นแหละครับผมไม่มียาฆ่าแมลงยาเนี่ยไม่ต้องห่วงตรึม
้ ไร้สาร อืม มันมาจากขี้หมูเนาะ
<laughs> มาจากขี้หมูครับ
ไร้สารไร้สารค่ะไร้สารค่ะนี่ปลอดสารเลยเขาบอกบอก
เออ มาขี้หมูหมักแล้วก็ฉีดขี้หมูฉีดไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อืมอืมอันนี้เป็นพืชอายุสั้นกี่เดือนเนี่ย
อันนี้จะขุดได้ตั้งแต่สองเดือนครึ่งเป็นต้นไปครับ
อื
จะลงหัวแล้ว
ม ใครสนใจ
แต่ถ้าจะให้ไอ้เต็มสมบูรณ์ก็ประมาณสามเดือน
ถ้าใครสนใจออเดอร์ก็ประมาณประมาณจากมือสิคุดขายเนี่ย
ประมาณปลายเดือนนี้ครับปลายเดือนกุมภา
ปลายเดือนนี้ปลายเดือนกุมภาเพิ่นเอ
ยี่สิบยี่ห้าผมก็จะเริ่มขุดเก็บ ให้เขาได้ ทำความหวานก่อนแล้วก็ค่อยส่งลูกค้าได้
อืม
แต่ก็มียอดจองมาแล้วนะครับผม
สามารถมาซื้ออยู่สวน โอ้
เพราะว่าจะมีพ่อค้ามารับซื้อ
อาจารย์แม่เพียวก็จองเหมือนกัน
<laughs>
จากโลบฮูเด้อหรือเบิ่งก่อนซิมต้องซิมก่อน เพราะว่าญาติ <laughs> เออซิมนึงให้ชิมเลยแม่นบ่
อ่าผมต้องต้องมาแล้วมาชิมก่อน <laughs> เออครับเลยนึ่งให้ชิมก่อน
เออเออเออ
ทำไปก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ขุดไม่ได้อะไรแต่ว่าเออขุดขุดดูก็โอเคอยู่หัวก็โอเคอยู่นะครับ
อืมอืม
แต่ว่ายังไม่ได้ขุดเก็บไว้เพราะว่าไม่อยากรบกวนถ้ารบกวนมาแล้วก็สิเขาเอิ้นอย่างแมงขี้เหล้าบ้านเฮาเอิ้นแมงขี้เหล้าแมงเหม็นมา
ขุดนี่ต้องขุดรอบเดียวจบเนาะอย่าขุดกระยิดกระย่อน
ถ้าขุดจะขุดรอบเดียวจบเลย ครับไม่ไม่ไม่
แมงมันจะกิน
ครับผม
วิธีนะคะเปิดตัวอย่างเปิดจุดข้าวโพดไปจบ
โอ้ข้าวโพดเนี่ยขาดทุนเยอะครับ เพราะว่ายังควายควายลงไปสองรอบแล้ว
เป็นพันธุ์อะไรคะนี่ ควายเจ้าของ
เออไม่ควายการคนอื่นครับผม
ควายพื้นบ้าน
อ่าควายเพื่อนบ้านมา ลุยสวนข้าวโพดผมสองครั้งสามครั้งเลยผมไปรับลูกสาว
มัน
ตอนนั้นไปรับลูกสาวอยู่นคร
มันชื่อพันธุ์อย่างนี้
ตัวนี้จะเป็นไอ้ม่วงขาวของสอนแดงครับผม
ข้าวเหนียวไหม
อันเป็นเป็นเป็นพันธุ์ข้าวเหนียว
อ๋อพันธุ์ข้าวเหนียวนะคะ
ตัวนี้จะหวานจับใจมาก
โอ
แล้วก็เก็บครั้งนึงก็อยู่ได้สองสามวัน
้
โดยความหวานไม่จืดไม่จาง
อือหือ
ผมเคยปลูกแต่พันธุ์นี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นไอ้ม่วงขาวของสอนแดง
สามารถจำหน่ายได้แล้วเนาะ
ครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วประมาณอีกสองสามวันนี่แหละ
เออไผมาซื้อกะมาเอาฮอดสวนเลยโลโลกี่บาท
<laughs> ใกล้แล้วเริ่มเริ่ม อ่าเริ่มเริ่มครับผม แต่ปลูกไม่เยอะ ผมปลูกไม่เยอะ
โลกี่บาทเนี่ยขายโลกี่บาท
ตัวนี้จะขายเป็นโลละสิบบาทครับเขาจองหมดแล้ว
โนขายถูกสิบบาทแต่ยังสองฟักกับสิบบาทเลยเนี่ยมันหนัก
<laughs> เขาจองเขาจองไว้ก่อนนะครับเนี่ย
วิธีปลูกก็ง่ายเนาะ
ครับผม
พันธุ์นี่
พวกนี้ระบบน้ำหยดหมดแต่ว่าผมมองออกแล้วระบบน้ำหยด
พันธุ์ไม่มีจำหน่ายเนาะพันธุ์เนาะ
ครับผม พันนี้ต้องหาซื้อตามช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ครับ โลนึงก็แปดร้อยกว่าบาท
มันนี่โลกี่บาทคะจำหน่ายเนี่ย
แล้วแต่พื้นที่ จำหน่ายนี้ผมว่าจะเอาโลละสิบบาทพอครับแต่ถ้าของเขาเนี่ยโอ้เขาบอกว่าเออเนาะสามโลร้อยสี่โลร้อยแต่ผมจะเอาโลละสิบบาทโอเค
โอ้ เออ สิบบาท
ให้พี่ให้น้องไว้
ชิมติดใจ
ชิมไว้รับประทานอ่าติดใจแล้วก็ มาเอาเครื่องเอาอย่างไปปลูกได้ครับผม
เออ
ไม่ขายเยอะขาย แบบราคาบ้านๆพออยู่ได้
อืมอืม
ให้พี่น้องไปชิมเมื่อก่อนครับ โลละสิบบาท โอ้ย ซื้อซื้อร้อยนึงนี่กินกินอาทิตย์นึงกับประมด
ติดใจเนาะติดใจ
<laughs> เออ ไม่ต้องไปซีเรียสครับ
แม่นแม่นแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้เอากำไรเยอะ
โอ้ยสมพลว่าเป็นมันญี่ปุ่นอยู่เลยดอกนี่ก็คือญี่ปุ่นค่ะ
ครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น
งาม
ตัวนี้พันธุ์นี้จะดอกเยอะ
อืมงามงาม งามขนาดเลยมันเนี่ย
ดอกกำลังบานเยอะ
สุดยอดเลย
คุณนะครับ อีกประมาณ อีกประมาณนั่นแหละปลายปลายเดือนแหละยี่ห้าไปต้นไปก็